สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวไก่เดือยทองคว้าตัวสำเร็จ Yang Min-hyuk ไก่เดือยทองคว้าตัว Yang Min-hyuk วันเดอร์คิดเกาหลีใต้มาเสริมทัพแต่ปล่อยให้กังวอน เอฟ ซี ใช้งานต่อแล้วค่อยมาเล่นให้กับไก่เดือยทองต้นปี สองพันยี่สิบห้า ท็อตแนมฮอตสเปอร์สโมสรชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันว่า Yang Min-hyuk ปีกดาวรุ่งชาวเกาหลีใต้มาจากกังวอน เอฟ ซี ทีมในเคลีกได้อย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบแปด กรกฎาคม สเปอร์โพสต์ข้อความผ่านสื่อสังคมออนไลน์ของสโมสรเป็นภาษาเกาหลีใต้โดยมีใจความว่ายินดีต้อนรับสู่ท็อตแนม มินยอกวัย สิบแปด ปีเซ็นสัญญากับไก่เดือยทองเป็นเวลา หก ปีหรือจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบ แต่ยังอยู่เล่นให้กังวอนไปจนถึงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า จากนั้นถึงค่อยมาอยู่กับสเปอร์ มินยอกซึ่งเล่นริมเส้นได้ทั้งสองฝั่งเพิ่งก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของกังวอนในปีนี้และทำสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยสุดที่ยิงประตูได้ในเคลีกโดยเจ้าตัวได้โอกาสลงสนามไป ยี่สิบห้า นัดทำได้ แปด ประตูและ สี่ แอสซิสต์ นอกจากนั้นมินยอกยังเป็นตัวแทนทีมชาติเกาหลีใต้ทั้งรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีและ สิบเจ็ด ปี รวมทั้งได้ไปเล่นรายการชิงแชมป์โลก ยู สิบเจ็ด และ เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด อีกด้วย เอาละครับ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามในช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ